สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของจีนเช้า บวก VIP เช้านะคะ ตัวเด่นก็6กับ7ตัวรองก็คือ3กับ8นอกจาก เราให้รูด3กับ8เด้อ6ก็60 63 65 67 68 69 7ก็71 72 74 75 76 78 79แล้วก็ขีดตามตัวสีแดงๆไว้น่ะเนาะ3ตัวก็9 3 8 3 3 2 3 8 7 8 7 8 3 2 1 2 1 2 5 7 8 4 7 8อันนี้ของเราก็ไม่หลุดเด้อจีนน่ะ ต่อไปจีนบ่ายบวก VIP บ่ายนะคะ เด่นก็คือ0กับ6เนาะ0 0 0 1 0 2 0 4 0 6 0 7 0 8 0 9นั่นแหละเนาะ6ก็6 0 6 3 6 4 6 6 6 7 6 9ก็ซื้อตามที่เราขีดสีแดงๆไว้ก็ได้เนาะ7ก็70 71 73 74 76 77 79 7กับ4นี่รูดได้เลยเด้อ3ตัวก็มี4 6 6 0 6 6 400 0 4 0 4 2 4 2 7 4 7 4 9นะไม่ใช่41นะ749ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้ง VIP นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ เขาให้ไลฟ์สดแล้วเราไม่มีเวลาเนาะ ก็ทำแบบนี้กันแล้วกันเนาะ โชคดีร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ